ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิด ทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ ไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีพฤษภได้แก่ Nine of Wands Two of Chalices The Empress Nine of Chalices The Fool Three of Swords Five of Pentacles Strength Queen of Wands Ace of Chalices and Nine of Chalices ชาวราศีพฤษภคะ มาดูความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์จะบอกเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ เรื่องมีอยู่ว่าทุกวันนี้ราศีพฤษภบางคนบอกตัวเองว่า ถ้าไม่อยากสูญเสียคนรักไป คุณต้องทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ถึงคนรักจะเกเร สร้างปัญหาให้คุณแค่ไหน คุณต้องอดเอาทนเอา ถ้าคุณอดทนกับความเกเรของคนรักไม่ได้ ไปวีนเหวี่ยงใส่เขา หรือคิดจะเปลี่ยนแปลงเขา ในตอนนี้เขาไม่ฟังคุณหรอกค่ะ ดีไม่ดีเขาย้อนกลับมาว่า ถ้าคุณไม่พอใจอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ ทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทน คุณไปจากเขาได้ทุกเมื่อ เขาไม่รั้งไว้ รู้ว่าคุณเจ็บปวดเสียใจมาก รู้ว่าคุณชอกช้ำใจมาก ใจคุณอ่อนแอ คุณยังแพ้ใจตัวเองแบบนี้ ในที่สุดแล้วคุณก็ตัดสินใจว่าอดเอาทนเอาอยู่ต่อไป และเมื่อคุณตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อไป คุณก็จะแบกรับภาระทางใจไว้แต่เพียงผู้เดียว ก็ในเมื่อคนรักเขาพูดแล้วว่า เขาไม่ได้บังคับให้คุณอยู่กับเขาสักหน่อย คุณพอใจอยู่ก็อยู่ได้ แต่ถ้าวันไหนคุณทนไม่ไหว เขาก็ให้สิทธิ์คุณเดินจากไป เขาไม่รั้งเอาไว้ มันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะอยู่หรือจะไป ในวันนี้คุณแบกภาระทางใจมากมาย ดังคำโบราณกล่าวไว้ว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ถ้าคุณไม่อยากให้ตัวเองทุกข์ใจไปมากกว่านี้ คุณต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งค่ะ ตอนคบกันใหม่ๆ ลายเขายังไม่ออก แต่พอมาถึงวันนี้ ลายเขาออกมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ นับวันยิ่งเห็นท่าแท้ ยิ่งเห็นตัวตนเขาชัดเจนมากขึ้น จนคุณเอือมละอา และไม่อยากจะดูแลเขาเลยค่ะ แต่คุณต้องกดอารมณ์ กดความรู้สึกเอาไว้ ฉะนั้นทุกวันนี้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรัก มาตรฐานการดูแลเขาอย่างไร คุณต้องทำเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อคุณตกอยู่ในสภาพ ก้ำกลืนฝืนทน แบกรับภาระความทุกข์ทางใจมากๆ บางครั้งคุณอยากพังทลายทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพังพินาศ ราบเป็นหน้ากลอง บางครั้งคุณถามตัวเองว่าคอยดูแลเขาขนาดนี้แล้วคุณได้อะไร ไม่เห็นเขาตอบแทนอะไรให้คุณเลย เมื่อคิดได้แบบนี้ คุณอยากจะหนีไปให้ไกลแสนไกลไม่เอาแล้ว หากว่าชาวราศีพฤษภคุณอยู่ในสถานะ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว และคุณก็ถามตัวเองว่าตำแหน่งที่คุณนั่งอยู่ตรงนี้มันให้อะไรคุณบ้าง ไม่เห็นจะภาคภูมิใจเลยกับตำแหน่งสามีหรือภรรยา คิดไปคิดมาเหมือนอยู่ในสถานะทาสของเขา และคุณกำลังชั่งใจว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสำคัญอย่างไรในชีวิตคุณ ถ้าชีวิตคุณไม่มีเขาคุณจะอยู่ได้ไหม คุณจะอดทนกับสภาพเช่นนี้ทั้งชีวิตได้ไหม แต่ถ้าคิดถึงชีวิตในช่วงนี้ คุณก็อยู่ไปเรื่อยๆ คิดเป็นวันต่อวันค่ะ คิดยืดยาวอนาคตไม่ได้ ทำไมถึงพูดแบบนี้ ก็เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool แปลจากคำศัพท์คือความโง่เขลา แต่ความหมายลึกซึ้งของไพ่ใบนี้ก็คือ เราอยู่โดยที่ไม่มีต้นทุนอะไร พอเราไม่มีต้นทุน เลยทำให้จุดที่เราอยู่นี้มันเกิดความเสี่ยงค่ะ ถึงจะเกิดความเสี่ยงแต่เราเต็มใจอยู่ เพราะเราทำตามหัวใจของเรา หัวใจของเรามี passion มีแรงปรารถนา มีความต้องการ ที่จะอยู่ณจุดจุดนี้ ทั้งๆที่รู้ว่ามันเสี่ยง เสี่ยงกับความรักล่มสลาย และเสี่ยงกับการที่เราจะต้องเจอความทุกข์ทรมานใจ ซ้ำๆซากๆ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีพฤษภกับคนรัก คุณเฝ้าดูสถานการณ์วันต่อวัน บางวันคุณผิดหวังในบางเรื่อง ถือว่าในช่วงนี้เป็นบททดสอบชีวิตของชาวราศีพฤษภก็แล้วกันนะคะ ใครจิตแข็งคนนั้นอยู่ได้ การที่เราจะสร้างความแข็งแกร่งให้จิตใจของเรา คือการมีทัศนคติด้านบวกต่อชีวิต โดยการใช้ passion แรงปรารถนาความต้องการนี่แหละ สร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ อาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ ราศีพฤษภน้อยใจมากค่ะ เพราะคุณคิดว่าคุณถูกทอดทิ้ง คุณคิดว่าถูกทอดทิ้งยังไม่พอ คุณยังมีความทุกข์ทรมานใจซับซ้อนไปอีกว่า คนรักไม่ฟังคุณเลยค่ะ คุณพูดอะไรเขาไม่ฟัง พอจะอ้าปากพูดอะไร เขาตีหน้ายักษ์ใส่เพื่อยับยั้งคุณไม่ให้พูดออกมา ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ยังเคลียร์กับเขาไม่ได้ ในทุกๆวันคุณต้องก้ำกลืนฝืนทนกับความเจ็บปวดซ้ำซ้อน ที่คนรักไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณ ถ้าเปิดโอกาสให้คุณได้พูดได้ปรับความเข้าใจ มันก็คงไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเขาฟังคุณได้ก็คงดีนะคะ คนรักเหมือนม้าพยศ ดื้อรั้นจะดันทุลัง ทำเรื่องผิดๆต่อไป คุณจะทุกข์ร้อนแค่ไหนเขาไม่สน สุดท้ายชาวราศีพฤษภเจอสถานการณ์นี้แล้วหรือยัง เดี๋ยวดูหน้าไพ่คุณก็จะรู้ จิตรกรวาดภาพผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนโซฟาที่ยับยุยี่ นอกจากโซฟาจะยับยุยี่แล้ว ยังมีข้าวของ วางระเกะระกะเกลื่อนพื้นไปหมดเลย และอากัปกิริยาของผู้หญิงคนนี้ เหมือนเธอกำลังทุกข์ใจกับบางสิ่งบางอย่าง เห็นสภาพแบบนี้หนีไม่พ้นการทะเลาะเบาะแว้งกัน และดูเหมือนว่าเป็นการทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงด้วยนะคะ เทียบเคียงกับความรักของชาวราศีพฤษภ ถ้าหากว่าเกิดเรื่องราวบาดหมางใจกัน แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ขาดสะบั้นค่ะ ยังไม่ต้องการร้างลาเลิกลา ก็เริ่มสัมพันธไมตรีกับเขาใหม่ค่ะ หวังว่าสายใยของความผูกพันจะดึงใจเขากลับมาได้ เขาน่าจะรู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน ในช่วงที่ทำสงครามกัน คุณก็แรง เขาก็แรง เรียกได้ว่าขิงก็รา ข่าก็แรง ถ้าหากว่าเป็นคนอื่นก็คงจะหนีไปไกลแสนไกลแล้ว แต่คุณไม่ทำแบบนั้น คุณย้อนกลับมาหา เขาน่าจะคิดได้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน ไม่รักไม่กลับมาหรอก แต่ปรากฏว่าเขาอาจจะบอกคุณว่า ถึงคุณจะทำดีแค่ไหน แต่เขาได้ตัดสินใจว่าในตอนนี้มีคุณก็ได้ ไม่มีคุณก็ได้ เขาไม่ได้ปฏิเสธ ถ้าอยากอยู่ก็อยู่ได้ และยอมรับพฤติกรรมเขาให้ได้ แต่ถ้าหากว่ารับไม่ได้ ทนไม่ไหว ก็อย่าอยู่เลย คุณจะต้องปรับใจเอาเอง ถ้าคิดจะอยู่กับเขา เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดเทพแห่งความรักแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภ Finances and Career ราศีพฤษภบางคนต้องแบกรับภาระคนรักคุณหาเลี้ยงเขา ในวันนี้ชาวราศีพฤษภหนักใจมากกับพฤติกรรมคนรักกระทบกระเทือน ต่อความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจการเงินของคุณณเวลานี้ทุกคนต้องรักตัวเอง แต่การรักตัวเองมันก็หมิ่นเหม่กับคำพูดว่าเห็นแก่ตัว คุณก็คงตัดสินใจแก้ไขปัญหาบนการดำรงชีวิตจริงของคุณนะคะ เพื่อปกป้องและรักษาผลประโยชน์ของคุณไว้ ก็เข้าทำนองคำโบราณกล่าวไว้ว่า รักอย่างเดียวกินไม่ได้ ความรักจะต้องควบคู่ไปกับการมีเหตุผลและมีสติสัมปชัญญะค่ะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร คุณจะมีอาจารย์อยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพฤษภในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ